ค่ะ ตอนนี้ก็ตอนเย็นแล้วนะคะ เราก็มาพักที่เลอปาร์คนะคะ อ่า เราจะมาดูห้องกันนะคะ ห้องหมายเลขสิบหกนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะไขนะคะ แง่ว้าว นี่ค่ะ ห้องของเรานะคะ คุณเค้กขา เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ เอามาพักโรงแรมค่ะ ครับ
ได้ได้อีหยัง
ลืมเปิดแฟลช เอเจไม่มีเปิดแฟลชได้
แล้วก็มากับน้องเอิร์ธ
ที่เหน็บหนาวคุยกันถึงเรื่องเก่าๆวันที่เราไม่เหลือใคร เย็นเมื่อคล้ายๆมันสั่นมองเธอแล้วใจยังหวั่นกอดสักทีได้ไหมแต่ก็คงใจไว้ความจริงฉันคงไม่กล้าปล่อยมันผ่านพ้นไป
เสร็จสิ้นไปหนึ่งวันแล้วนะคะ เราก็จะนอนกันแล้วค่ะ เก็บแรงไปเที่ยวต่อในวันพรุ่งนี้ รอติดตามชมเลยนะคะ ว่าเราสองคนจะไปที่ไหน ทำอะไรบ้าง รอติดตามความสนุกได้เลยค่ะ